บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเก้า ข้าพเจ้า Apiruk Tankula ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. <coughs> บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho ภะคะวาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจายานุนามะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติ อาตโคตา เทวตาสยถาปีนามะภลวาปุริโสสัมมัญญิตังวาปะหังปะสาริยะปะสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อะตะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปาสีมหาสัมมโยภวนาสมิง เทวกายาสมาคตาคตัมหะอิมังธัมมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อะตะโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีตันตาภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารทิวาเนตานิขเหตวาอินทิยานิระขันติ ปันทิตาติอาตโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสี เจตวาขีลังเจตวาปาลิขังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลา จักขุมะตาสุทันตาสุโสนาคาติอาตโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสี เยเกจิพุทธังสารนังคะตาเสนะเตขมิสันติอาปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปาริปุเรสันติติอาตโขภควาภิกขุอามันเตสี เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมทานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะ เทวตาสนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะ เทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตาจิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนาสีกาโลตาภาสิสามิติเอวมันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิญโญปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสัตตาสาวเกสาสันเนระเตเทวกายาอภิกันตา เทวิชานาตภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสัสสะนังเตสัมปัตตุระหุยานัง อามานุสานาทัสสนังอเปเกสัตตมัทธคุงสหัสสังอัตสตริง Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā bhummā kāpilavatthavā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturā disā daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi วิสุทธัจจะขูเวหายสาเตวนามัชฌปตตาจิตตราสุปันนาอิติเทสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิ อุปาวหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชา มะอาภิสัมมะอสุราธนาเวคสาเวปจิติสุจิติจปหารโทนะมุจีสหสตัญจะ ภาลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภะลิงเสนังราหุพัทธมุปปะขมงสัมมโยธานิ พันนันเตภิกขุนังสัมมิติงวานังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตตาขมุงวรุณาวารุณา เทวาโสโมจยสาสาสหเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง เวนดูจาเทวาสหาลีจะอาสมาจาทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมคู ปุรขิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมคูปุรขิตานาคาตานิปุรขิตวา อาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง อัตถาคูสหภูเทวาชารมัคคิสีคาริวะอริตกาจาโรชาจาอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกา สุรยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทะเสเตทัสสทากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง สมา นามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัตถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารัคามหาปารัคา อาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสสะทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหโอทาตะขยาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหาราคาชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถา โชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทา กายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวะนังสัทเถเตเทวานิกายาสเพนนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันทุงเยจันเยสาทิสา สหปวุทธชาติมะขีลังโอคตินะมนาสวังทะเขโมฆตารังนาคังจันทวะอาสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโต สหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวะนังสหสภามะโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยสัสสิโสทเสถอิสระอาคู ปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพอภิกันเตสินเตเวสพมะเก มาระเสนาอภิกามิปันสกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะราคินะ พันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุญจิตโกจินังอิติตถามหาเสโน กันหเสนังอเปสยิปานินาตารมาหัจจสรังกันตวานาเพระวังยะถาปาวุสโก เมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววคิตวานะ จักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถา ภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเวตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิปัมมาจะอินทา จะจตุโลกาคัมภีรขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนาที ชยชยคาคนละตนละนิสานิรายสายเสนะเมรุราชพลนราชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจพุตกาลี ชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุทัทธนมุขาชา ชยชยวารุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันโท ชยชยคาชโคนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยคาทีปาชยชยวารุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยะเค ชยชยราคาเสสุระภุชเตชาชยชยพระเมนทคณา ชยชยราชาธิราชาใจชยชยปาทวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวา ชยชยพระมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันติมาระวิ อินโทจาเวนะเตโยจักุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาจุโน กุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะจยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาราสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาภมะคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาราสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาราสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาราสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาราสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาราสะจปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโน ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตาปลังเก สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครัง สุปภตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานาราพันตเถ ปทักขิเนเตอัตถารถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาหุทัสหสเปหิ ญาติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงทะเนอธิคตาติคายุกาสัตตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสเปปุเรนตุ มโนราธายุตตกะเรปะวสันตุวัสสังวสาวราหการโรคาจุปัทวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณฑิกาสะอาราเมตันตะโขภควา ภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตาทาโวจา อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปถาเปติวิวารติวิภชติอุตตานีการโรติสเปสังขาราอนิจจติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิวัชติอุตานิกาโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยมตตาสพเพธัมมาอนัตตติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเสติ ปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิวัชติอุตานิกาโรติสพเพธัมมาอนัตตติ อิธามโวจาภควาอัตตมนาเทภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามารณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติ สันโตอจิขเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปะทะวิงซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ <coughs> Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. บทสวดปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. <coughs> บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเมหิสัมภตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุ ขันฉันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีหุนตุนิรันตารัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสธีหุนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสธีหุนตุนิรันตารัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะอรกังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะอรกังบันทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสานพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตที่จะสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ